มาพบกับผมครูมัดวนารัตน์และผู้ช่วยไซนับเช่นเคยในตอนที่
เจ็ด
ที่เจ็ดนะครับวันนี้เราจะฝึกในเรื่องของหมัดกระทุ้งแต่ก่อนที่เราจะฝึกเรื่องของหมัดกระทุ้งเนี่ยผมขอทบทวนในส่วนของหมัดกระแทกก่อนอาจจะสอนข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะเรามาดูกันเลยไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่ะเราจะเริ่มจากตัวเหลี่ยมหนาก่อนทบทวนก่อนนะเหลี่ยมหนานี่คือท่าพันหมัดพลิกเหลี่ยม นะ เมื่อพันหมัดพลิกเหลี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการฝึกหมัดกระแทกก็กระแทกออกไปในลักษณะที่แขนไม่ตึงหักข้อศอกไว้พอประมาณแล้วกลับมาจดมวย แบบนี้ แบบนี้ นะแบบนี้ปึ๊บเริ่มหนึ่ง สอง และสามนี่คือวิธีการฝึกหมัดกระแทกในเหลี่ยมหนาต่อไปเรามาฝึกหมัดกระทุ้งในเหลี่ยมหนาแต่ก่อนที่เราจะฝึกหมัดกระทุ้งในเหลี่ยมหนาเนี่ย เราต้องทบทวนก่อนว่าถ้ากลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าหรือของการเปิดเนี่ยต้องฝึกเรื่องของการเปิดซะก่อนเพราะหมัดกระทุ้งนั้นจะใช้นิยมเปิดเข้ากระทำทางวงในหรือเปิดเข้ากระทำทางวงนอก ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเรามาดูลักษณะของการเปิดก่อน นะ แบบนี้
เปิด
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามแบบนี้นะครับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม นี่แบบนี้พอเราฝึกการเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาการเปิดเนี่ยนำหมัดกระทุ้งเข้าไปก่อนเช่น หนึ่ง กลับไปกระทุ้งแล้วกลับมาจดมวยสอง สามอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สามกลับมาอยู่ในรูปของจรดมวย นะก่อนที่เราจะนำเข้าสู่กระบวนการการฝึกหมัดกระทุ้งทั้งชุดเนี่ยผมจะให้คุณไซนับเนี่ย สาธิตตัวเต็มตั้งแต่เหลี่ยมตัวผู้สืบ แล้วก็เหลี่ยมตัวเมียสองครั้งและถอยถดกลับมาเป็นเช่นไรเรามาดูผู้ช่วยไซนับ จะทำให้ดูเป็นตอนหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอย่างช้าๆเพื่อท่านจะได้เข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนเชิญครับ
เป็นมวยเหลี่ยมซ้ายเตรียม หมัดกระทุ้งในเหลี่ยมตัวผู้ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สืบหนึ่ง สอง สาม เหลี่ยมตัวเมียเริ่มหนึ่ง
มีครั้งที่หนึ่ง
สอง สามเหลี่ยมตัวเมียครั้งที่สองเริ่มหนึ่ง สอง สามถอยถดหนึ่ง สอง สาม หมัดกระทุ้งในเหลี่ยมตัวผู้เหลี่ยมขวาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สืบหนึ่งสอง สามเหลี่ยมตัวเมียครั้งที่หนึ่งเริ่มหนึ่ง สอง สามครั้งที่สองเริ่มหนึ่ง สอง สามถอยถดหนึ่ง สอง สาม
เรามาดูคุณประโยชน์ของหมัดกระทุ้งในแต่ละส่วนนะส่วนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าในส่วนของเหลี่ยมตัวผู้จะเป็นลักษณะของการเปิดในเปิดนอกไม่รู้แหละแต่ว่ากระบวนท่านั้นเหมือนเดิมส่วนผู้รุกนั้นจะรุกด้วยหมัดหน้าหมัดหลังนั้นเนี่ยย่อมสามารถใช้กระบวนของการลักษณะของการเปิดนั้นนะใช้ได้ในทุกกรณี ตัวอย่างเช่น ผมต่อยด้วยหมัดหลังกระทุ้ง เห็นไหมในจังหวะเดียวเนี่ยปั้งปลายคางนะหรือปั้งปึ๊บเนี่ย ปั้ง ในสามจังหวะของการเปิดในเหลี่ยมตัวผู้เนี่ยสามารถตอบโต้ด้วยหมัดกระทุ้งเนี่ยต่อยตั้งแต่อกรวบยันปลายคางได้เลย แต่ถ้าทางวงนอกล่ะเรามาดู นะเนี่ยหนึ่ง นะ เนี่ยปุ๊บ ปุ๊บ สามารถใช้หมัดกระทุ้งเข้าตอบโต้คู่ต่อสู้ได้อย่างฉับพลันถ้าเราฝึกซ้อมจนมีความชำนิชำนาญเนี่ยใช้แค่จังหวะเดียวนั่นแหละปั้ง ไม่ต้องใช้ถึงสามจังหวะหรอกเราสามารถที่จะต่อยคู่ต่อสู้นั้นร่วงลงได้ นะครับผมนี่คือคุณประโยชน์ของหมัด กระทุ้งนั่นเอง อ้าวเรามาดูการสาธิตอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง เนี่ยสอง สาม เนี่ยหนึ่ง หนึ่งสอง สาม นี่คือทางวงในนั่นเองที่คุณสนับได้สาธิตในเรื่องของการใช้เอ่อของการสืบและการถอยถดซึ่งการสืบเนี่ยเราจะใช้หมัดทิ่มนำหน้าและการถอยถดก็จะใช้หมัดทิ่มในลักษณะของหมัดทิ่มที่เป็นรูปแบบของการตั้งรับนะเรามาดูลักษณะของการใช้งานจริงเป็นเช่นไรเชิญครับผมคุณสนับจังหวะที่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม
ครั้งหนึ่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม
นี่คือลักษณะของการใช้งานจริงทั้งในลักษณะของการรุกและการรับนั่นเอง เรามาดูคุณประโยชน์ของเหลี่ยมตัวเมีย นะ ผมจะให้โฟกัสที่คุณสนับอย่างเดียวว่าการใช้เหลี่ยมตัวเมียในการเคลื่อนที่เข้ากระทำคู่ต่อสู้เป็นเช่นไรซึ่งบทฝึกเนี่ยอยู่ที่คุณสนับ ผมจะเป็นเป้าล่อเคลื่อนที่ให้คุณสนับเท่านั้นเอง
ต้อง
ดังนั้นเนี่ย คนที่เรียนเนี่ยมันต้องซีเรียสกระบวนท่าของครูมัดแต่ให้ดูลักษณะของการเคลื่อนที่ด้วยเหลี่ยมตัวเมียของสนับอย่างเดียวเรามาดูกันครับการเคลื่อนที่ด้วยเหลี่ยมตัวเมียในการเข้ากระทำฝ่ายปรปักษ์ของคุณสนับนั้นเป็นเช่นไรเรามาดูกันครับผม เริ่ม
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
โอเค นี่คือลักษณะของการเคลื่อนที่เข้ากระทำของเอ่อของเหลี่ยมตัวเมียในการเคลื่อนที่เข้ากระทำคู่ต่อสู้นะในคลิปวิดีโอตอนนี้ตอนที่เท่าไหร่นะครับผม
มาที่เจ็ด
ตอนที่เจ็ดนี่คือคือหมัดกระทุ้งซึ่งรายละเอียดของหมัดกระทุ้งมันมีมากกว่านี้แต่แต่ว่าอยากจะสรุปว่ากระบวนท่าของหมัดกระทุ้งเรามีอะไรบ้างเท่านั้นเองซึ่งเราจะต่อยอดในคลิปต่อๆไปเพียงแต่บทฝึกนี้เป็นการแนะนำให้รู้จักหมัดกระทุ้งเพียงองค์ความรู้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมกับคุณสนับคงต้องกล่าวคำว่า อะไรครับ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับผมเรามาพบกันตอนหน้าตอนที่
แล้วตอนนี้ตอนที่เจ็ดตอนหน้าตอนที่แปดโอ้ยกูจะถามแบบนี้
ตอนที่แปดในหมัดเหวี่ยงควายนั่นเองครับไปก่อนครับ
เหวี่ยงควาย